วันนี้จะนำเสนอวิธีหารายได้ที่เว็บ Canva นะคะทุกคน วันนี้นะ รายได้ที่เว็บ Canva นี่มีหลายอย่างนะทุกคนนะก่อนอื่นให้คุณสมัครนะคะ ไปหาคลิปสมัครนะพี่นกมีไปแล้วนะ เมื่อสมัครล็อกอินเข้ามาในระบบนะคะ ก็จะมาเจอ ที่หน้าตาแบบนี้นะคะ แล้วเนี่ยให้คุณมาดูก่อนว่า Canva นี่มีประโยชน์ตรงไหนนะคะ เรามาที่แม่แบบเลยนะคะสำหรับ Influencer นะคะ หรือพวกที่ตัดต่อคลิปวิดีโอ แล้วก็ที่ทำงานเกี่ยวกับกราฟิกดีไซน์นะ ไม่ควรพลาดนะทุกคนนะ ก็วันนี้พี่นกจะมานำเสนอวิธีการสร้างแบบเป็นใบงานหรือใบปลิวนะคะ หรือโปสเตอร์โลโก้นามบัตรนะคะ ทุกๆอย่างนะที่เกี่ยวกับโลกโซเชียลปัจจุบันนี้นะคะทุกคนนะ ก็ให้ทุกคนไปที่แม่แบบเข้ามาที่แม่แบบนะคะทุกคน ทุกคนก็จะเจอนี่เลย งานหลายสิ่งหลายอย่างมากนะคะ ที่รวมกันอยู่ตรงนี้นะคะ ก็มีแพลตฟอร์มให้เราเรียบร้อยแล้วนะคะ นะคะทุกคน เลื่อนลงมานะคะ เราก็จะมาเจอ แบบว่าทุกคนก็จะมีการออกแบบไว้ตรงนี้นะคะ นี่คือเป็นงานโลโก้นะคะ งานนามบัตรนะคะ รอบที่แล้วพี่นกทำงานนามบัตรไปแล้วนะคะ แล้วก็จะมีโปสเตอร์ต่างๆนะ ใบปลิวนะคะ โพสต์ลงใน Instagram ก็มีนะคะทุกคน ก็มีแพลตฟอร์มนี้ไว้นะคะ แล้วก็โพสต์ลงไปใน Instagram ก็จะสวยดูดีนะ เพราะว่าเขาทำขนาดไว้เท่ากับแพลตฟอร์มต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นปก YouTube นะคะ ปก Instagram นะคะ แล้วก็ปกของเพจนะคะ หรือไม่ก็ Facebook นะวันนี้นะคะพี่นกจะนำเสนอการออกแบบเมนูอาหารนะคะทุกคน มันสร้างรายได้ให้กับคุณได้นะคะทุกคนนะ ก็เมนูอาหารเนี่ยก็จะนำไปไว้ที่เพจได้ หรือนำไปปริ้นออกมาที่เป็นเมนูจริงๆให้เขาสั่งอาหารได้นะคะทุกคนนะ ไปที่แม่แบบนะคะทุกคน แล้วก็จะมาเจอที่สร้างงานออกแบบ มันก็จะมีให้กำหนดเองนู่นนี่นั่นนะคะทุกคน เนี่ยตรงนี้ที่คุณจะเข้าได้นะคุณสามารถเข้าไปที่กำหนดเองได้นะคะ คุณก็กดตึ้งเข้าไป ความกว้างโน่นนี่นั่นนะคุณก็ ใส่เข้าไปเลยนะคะเท่า แปดจุดห้าคูณสิบเอ็ด นิ้วก็ได้นะคะ หรือจะเป็น แบบเท่ากระดาษ เอ สี่ ก็ได้นะคะทุกคนนะ เมื่อเข้ามาตรงนี้นะคะ ก็คุณก็จะมีค้นหา นะคะตรงนี้ นะค้นหาคุณก็ พิมพ์ภาษาอังกฤษก็ได้หรือภาษาไทยก็ได้นะ Canva มีให้ใช้ทั้งภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาไทยนะคะทุกคน ก็ตอนนี้พี่นกก็จะพิมพ์ภาษาไทยลงไปนะคะว่า เมนูอาหาร แล้วก็กด enter นะคะทุกคนหรือกดค้นหาตรงนี้ เมื่อเข้ามาถึงแล้วนะคะเราก็จะเจอ เทมเพลตหรือแพลตฟอร์มที่เขาให้ใช้นะคะ นี่เลยค่ะทุกคนเป็นเมนูอาหารเยอะมากนะคะแล้วก็มีหลากหลายแนวนะคะที่ตรงมุมเล็กๆที่พี่นกติ๊กไปนี่คือฟรีนะคะฟรีนะคะ แต่ถ้าไม่ฟรีนะคะเขาจะเขียนคำว่าตัว Pro ไว้นะคะทุกคนนะ อย่างเงี้ยใช้ฟรีหมดเลย เนี่ยคุณก็เลื่อนต่ำลงมาเลื่อนหานะคะเพื่อที่จะใช้งาน สำหรับพี่นกนะคะพี่นกรับออกแบบ งานพวกนี้อยู่แล้วนะคะก็คิดราคาไม่แพงนะคะแล้วแต่ความยากง่ายของงาน นะถ้าเป็นเมนูอาหารเฉยๆที่ไม่มีรูปภาพนะคะก็อีกราคาหนึ่งถ้าเป็นมีแบบมีรูปภาพ ให้พี่นกไปถ่ายภาพให้แล้วก็ หรือส่งงานภาพมาให้รีทัชให้มันสวยงามนู่นนี่นั่นก็คิดอีกราคาหนึ่งนะคะ อย่างที่ดีนะคะคุณก็ไม่ต้องคิดแพงนะคะในยุคโควิดแบบนี้นะคะ ก็พึ่งพาอาศัยกันนะคะทุกคน อาจจะสามร้อย ห้าร้อย เจ็ดร้อยนะคะไม่เกินพันหนึ่ง ก็ได้แล้วก็ถือว่าช่วยเหลือกันไปนะคะ อ่ะอย่างอันนี้นะ ร้านแฮมเบอร์เกอร์อย่างนี้นะทุกคนก็ ถ้าทุกคนจะใช้ตัวนี้นะก็แค่เอาเมาส์นะคะติ๊กเข้าไป ก็จะมาโผล่ในนี้แล้วนะคะทุกคนก็สามารถขยายได้นะคะนี่เลย ขยายได้แบบนี้นะคะ รูปภาพตรงนี้สามารถเปลี่ยนได้นะ ตรงนี้ก็เปลี่ยนได้นะคะเปลี่ยนได้เปลี่ยนเป็นภาษาไทยได้หมด ถ้าคุณติ๊กปุ๊บนะคุณก็สามารถเปลี่ยนได้เลยตรงนี้นะคะ อย่างเนี้ย ก็สามารถลบ delete ลบทิ้งแล้วก็พิมพ์เป็นภาษาของเราได้ ภาพนี้ก็ถ้าคุณมีหรือถ่ายมาสวยๆนะคะ ก็สามารถเปลี่ยนได้เช่นกันนะคะทุกคน อันนี้ก็ชื่อร้าน เห็นไหมว่ามันจะง่ายกว่าที่คุณไปออกแบบเอง สำหรับทางร้านค้านะคะคุณมาเจอคลิปนี้คุณถือว่าโชคดีนะ คุณก็ นำภาพเมนูของคุณนะคะแล้วก็รายละเอียดอาหารแล้วก็ราคาคุณก็สามารถลงตรงนี้ได้ เปลี่ยน ขนาดตัวอักษรรูปแบบได้หมดนะคะ ลบทิ้งยังได้เลยนะคะทุกคนแบบนี้นะเห็นไหม แบบนี้นะคะเนี่ย นะคะ เลื่อนตรงนี้มาอยู่ตรงนี้ได้ เลื่อนได้หมดนะคะ เราจะเลื่อน ชื่อ ร้านมาอยู่ตรงนี้ก็ได้นะคะทุกคนนะ เราเลื่อนอันนี้มาอยู่ตรงนี้ก็ได้ เห็นไหม ความง่ายของเขานะคะ แล้วเราก็ลดลงนะคะ ปรับขนาดลงเพื่อที่จะมอง มุมมองในการทำงานนะ เมื่อคุณทำตรงนี้เสร็จแล้วนะคะ เนี่ย เมนูเสร็จแล้วเนี่ย พื้นหลังเนี่ยคุณสามารถใส่สีได้ด้วยนะคะทุกคน เนี่ย ก็อยู่ตรงนี้นะคะ เราใส่เลยแบบนี้นะคะ หรือจะเป็นสีขาว สีฟ้า ชมพู เปลี่ยนแปลงได้หมด นะคะทุกคน แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเนี่ย กรณีที่มันเป็นฟรีนะคะทุกคน ก็ให้ทุกคนดาวน์โหลดตรงนี้นะ ดาวน์โหลดมาไว้ที่ คอมพิวเตอร์ของเรานะคะ ก็จะมีไฟล์เป็นไฟล์ พี เอ็น จี นะคะ คุณกดลงมาเนี่ย ปุ๊บเนี่ย ก็จะมีไฟล์ JPEG ก็คือไฟล์รูปภาพใช่ไหม แล้วก็มาตรฐานของ พี ดี เอฟ เป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ด้วยนะคะ หรือไฟล์ พี เอ็น จี คุณก็สามารถ Save As เป็นไฟล์มาตรฐานหรือไฟล์ พี ดี เอฟ ได้นะคะทุกคน หรือคุณจะเซฟเป็นไฟล์ JPEG ได้ ก็กรณีที่คุณ คุณจะนำไป ไว้เป็นเมนูอาหารที่ร้านและแบบปริ้นออกมานะคะ พี่นกก็แนะนำให้คุณ Save As เป็นไฟล์ พี ดี เอฟ นะคะ แต่ถ้าคุณจะ นำภาพ แบบนี้ ให้เซฟเป็นไฟล์ JPEG ก็คือนำภาพของคุณไปไว้ที่ เทมเพลตต่างๆ อย่างเช่นเพจนะคะ คุณเปิดเพจร้านแฮมเบอร์เกอร์อยู่ คุณก็ พี่นกก็แนะนำให้เป็นไฟล์ JPEG นะคะ หรือเป็นไฟล์ภาพขนาดเล็กนะคะทุกคน ก็จะอยู่ในแพลตฟอร์มของเพจ ได้ดีหรือ Facebook ได้ดีนะคะ เพราะว่า เพจไม่รองรับไฟล์ที่เป็น พี ดี เอฟ นะคะทุกคน ก็คุณสามารถ Save As ได้สองอย่าง นะคะ คุณก็จะเซฟเป็นไฟล์ JPEG ได้ แล้วก็ไฟล์ พี ดี เอฟ ได้นะคะพี่นกก็จะเซฟสองอย่างนะ เราไปที่ไฟล์ รูปภาพก่อนนะคะ ก็คือคุณก็กดตึ้งเข้าไปเลย เสร็จแล้วเนี่ยมาตรงนี้เห็นไหมคำว่าดาวน์โหลด คุณก็ดาวน์โหลดลงเลยนะคะ ซึ่งเขาก็กำลังจะไปละนี่เลย ก็เป็นอันว่าดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน ก็กด ทิ้งตรงนี้แล้วก็เข้าไปดูนะคะ ว่า ไฟล์ภาพของเรามาหรือยังนะคะทุกคนก็เข้าไปที่คอมพิวเตอร์ของคุณเลย My Com นะคะคุณเอาไว้ตรงไหนนะคะ เมื่อกี้ดาวน์โหลดใช่ไหมพี่นกก็อยู่ในโฟลเดอร์ดาวน์โหลดนะคะ เปิดใหญ่ๆมาโฟลเดอร์ดาวน์โหลดพี่นกก็ ดับเบิลคลิกไปที่โฟลเดอร์ดาวน์โหลด อ่านี่ไงคุณก็จะเจอรูปภาพของคุณแล้วนะคะเป็นงานออกแบบ เราดับเบิลคลิกเข้าไป เพื่อดู เปิดดูนะคะ นี่เลยคุณก็จะได้หน้าตาของ ผลงานของคุณออกมาแบบนี้นะคะ สังเกตว่าที่ให้ใช้ฟรีนี่จะไม่มีลายน้ำ Canva นะคะทุกคน อันไหนที่เป็นโปรนะคะก็จะมีลายน้ำ Canva นะ เออแต่เราไม่ได้เอาไปขายที่ไหนนะคะทุกคนก็สามารถปริ้นออกมาแล้วก็ โชว์ได้นะคะใช้ได้ยกเว้นเอาไปขายในเชิงพาณิชย์นะเอาหมายความว่าเอาภาพนี้ไปขายนะคะทุกคนแต่ถ้าทุกคนจะนำมาใช้เองก็คือใช้ได้เลยไม่เป็นอะไร แต่ภาพนี้มันให้ใช้ฟรีอยู่แล้วนะคะ นี่เลยแพลตฟอร์มก็จะประมาณนี้นะคะในการ ใช้งานของเขาเนาะ โอเคแล้วก็ไปที่ Canva เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ เรียบร้อยแล้วนะคะกับแพลตฟอร์มนี้นะ วิธีการ สร้าง รายได้ใหม่ให้กับคุณนะคะ ในลักษณะที่คุณอยู่ work from home นะคะอยู่บ้านนะคะคุณก็สามารถสร้างเพจแล้วก็ ทำงานแบบนี้ได้นะเป็นรายได้เสริมได้ด้วยนะคะ สำหรับพ่อค้าแม่ค้าที่เปิดร้านอาหาร ก็มาดูคลิปนี้ก็เป็นประโยชน์คุณก็สามารถทำเองได้เลยเพียงแค่คุณถ่ายภาพให้มันใสๆเคลียร์ๆแค่นี้คุณก็สามารถ นำมาลงได้แล้วนะคะทุกคนนะ อืมเราไปดูแพลตฟอร์มอื่นๆอีกนะคะ สวยทั้งนั้นเลยนะคะอันนี้เป็นเมนูอาหารนะคะคุณจะพิมพ์ภาษาอังกฤษหรือภาษาไทยก็ได้นะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูว่าที่เสียเงินเป็นยังไงนะ ไม่มีนะคะทุกคนอันนี้เป็นให้ใช้ฟรีนะคะใจดีมากเลย อันนี้อีกอันนึงนะคะ แล้วก็ขยายนะคะ นี่เลย เห็นไหม แล้วก็เปลี่ยน นะคะเปลี่ยนเป็นภาษาบ้านเรานะคะตรงนี้นะคะแต่คลิกไปคุณก็เปลี่ยนได้เลยนะ แบบนี้นะคะ ราคาคุณก็เปลี่ยนได้นะคะรู้สึกว่าจะง่ายนะเพียงแค่เอาเมาส์ไปคลิกนะคะคุณก็ ทำงานของคุณสำเร็จแล้วนะคะแบบนี้นะ อืม โอเคนะคะ แบบนี้ก็สามารถสร้างรายได้อยู่ที่บ้านได้นะคะ ก็สำหรับท่านใดนะคะที่เปิดร้านอาหารอยู่นะคะ ก็ยังไม่มีเวลาทำหรือ ไม่ถนัดจริงๆนะคะ ก็ติดต่อพี่นกได้นะคะ พี่นกจะทิ้งลิงก์เพจของพี่นกส่วนตัวไว้ให้นะคะ แล้วก็ท่านใดที่ต้องการสมัคร Canva นะคะ สมัครใช้งานฟรีนะคะ พี่นกก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้กับคุณเช่นกันนะคะ Canva มีประโยชน์หลายอย่างนะคะ ที่คุณไม่ควรมองข้ามนะคะทุกคน สำหรับคลิปนี้นะคะ ท่านใดคิดว่ามีประโยชน์นะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้พี่นกด้วยนะคะ แล้วเราเจอกันในคลิปถัดไปนะคะ หรือท่านใดนะคะ ต้องการให้พี่นก สอน Option Canva ตรงไหนเพิ่มนะคะ ก็คอมเมนต์มานะคะ พี่นกมีความรู้ นกจะนำมาเสนอให้คุณนะคะ คลิปนี้ก็ลากันไปก่อนนะคะสวัสดี